นับตั้งแต่ออกอากาศ บี บี ซี ได้รับการร้องเรียนจำนวนมากเกี่ยวกับการรายงานข่าวของสื่อที่ถือว่ามากเกินไปและไม่มีความรู้สึกตามข้อมูลจากเทเลกราฟเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ห้า เมษายน การร้องเรียนมากกว่า หนึ่งร้อย รายการนี่คือจำนวนข้อร้องเรียนที่ บี บี ซี ได้รับหลังจากการออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเกี่ยวกับวิดีโอเคลื่อนไหวที่เคท มิดเดิลตันเปิดเผยในกล้องว่าเธอเป็นมะเร็งและเริ่มใช้เคมีบำบัดเชิงป้องกัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ยังทรงประกาศด้วยว่าพระองค์สบายดีและมีกำลังมากขึ้นทุกวัน เธอยังขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของเธอด้วย แต่หลังจากการออกอากาศ บี บี ซี ตามข้อมูลจากเทเลกราฟเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ ห้า เมษายน ได้รับการร้องเรียนจากผู้ที่รู้สึกว่าการรายงานข่าวของพวกเขาเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคมะเร็งของเจ้าหญิงแห่งเวลส์นั้นมากเกินไปและไม่ละเอียดอ่อน เมื่อต้องเผชิญกับข้อร้องเรียนเหล่านี้ ช่องต้องการตอบกลับผ่านการแถลงข่าวเพื่อปกป้องตัวเองจากวิธีจัดการกับข่าวที่ว่าพระมเหสีของเจ้าชายวิลเลียมกำลังเข้ารับการรักษาโรคมะเร็ง บี บี ซี กล่าวในขณะนั้นว่าการรายงานข่าวสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้ และการให้การสนับสนุนเจ้าหญิงทั่วโลกอย่างล้นหลาม เธออธิบายว่าเธอเปิดเผยให้ผู้ชมฟังถึงสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเคท มิดเดิลตัน โดยไม่คาดเดาในรายละเอียดที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ ช่องรับรองว่า ทำให้แน่ใจว่าจะเข้าถึงการรายงานข่าวของพวกเขาด้วยความละเอียดอ่อนเสมอ เธอยังปกป้องตัวเองด้วยการเน้นย้ำว่ากล่าวถึงคำขอความเป็นส่วนตัวของแคทเธอรีน ก่อนที่จะนึกถึงว่าได้ พิจารณาการตัดสินใจของกองบรรณาธิการอย่างรอบคอบเสมอ อย่างไรก็ตามช่องยอมรับว่าตระหนักดีว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับแนวทางนี้ที่ช่องนำมาใช้ เคทเผชิญโรคมะเร็ง นักข่าว บี บี ซี กระตุ้นทฤษฎีสมคบคิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ บี บี ซี ตกเป็นข่าวหลังจากการเผยแพร่ภาพถ่ายตัดต่อที่เคท มิดเดิลตันแชร์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ก็มีวิดีโอปรากฏให้เห็นเจ้าหญิงและเจ้าชายแห่งเวลส์ในร้านฟาร์มวินสดอร์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางคนจึงเชื่อว่าไม่ใช่แม่ของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยแต่เป็นแม่ของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยแต่เป็นแม่ของทั้งคู่ ทฤษฎีที่ได้รับการสนับสนุนจากซอนจาแมกลอแลนนักข่าว บี บี ซี หนังสือพิมพ์บางฉบับพูดถึงเรื่องนี้ว่าเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้ว แต่มันไม่ใช่เธอฉันไม่ใช่นักทฤษฎีสมคบคิด แต่มันแปลกมาก เธออธิบายตามรายงานของโทรเลขเธอยังมั่นใจด้วยว่าทายาทแห่งมงกุฎสามารถถูกแทนที่ด้วยนักแสดงได้ เป็นเรื่องที่น่ากังวลที่หนังสือพิมพ์อย่างไทม์รายงานข้อมูลนี้ตามความเป็นจริง ชื่อเคทที่เห็นในที่สาธารณะเป็นครั้งแรก เมื่อเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เธอ อย่างที่ใครบางคนพูดไว้มันอาจเป็นคนหน้าเหมือนสองคนที่ทำเรื่องโง่ๆก็ได้ เธอยังเขียนไว้ในบัญชี X ของเธอด้วย